สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงการซ่อมอาการหนึ่งนะครับ ที่ ถือว่าเป็นอาการที่ผมเพิ่งเคยเจอเลยนะ ตั้งแต่ซ่อมคอมพิวเตอร์มานะครับ นั่นก็คืออาการ จอลายนะครับ ปกติผมก็จะเห็นแต่จอลายที่เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ แต่ตัวนี้มัน เป็นลายแบบทะแยงนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ มันจะเป็นแนวทะแยง นะครับ ตัวนี้ผมซูมกล้องให้ดูนะ มันจะเป็นเม็ด นะครับ ตอนแรกที่ผมซื้อจอมาเปลี่ยนเนี่ย มันก็ไม่เป็นนะครับ แต่พอ ทดสอบเปิดไว้สักหนึ่งวันนะครับ อ่ะ มันเริ่มเป็นนะครับ ผมก็ได้ทำการขัดสายแพรอะไรต่างๆนะครับ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่หายนะครับ ผมก็เลย คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไร หรือว่ามันเป็นชิปเกี่ยวกับเกี่ยวกับชิปควบคุมจอภาพหรืออย่างไรนะครับ เริ่มต้นเราก็หาสาเหตุจากสายแพรก่อนนะครับ อาจจะทำความสะอาด นะครับ ก็ไม่หายนะครับ ก็เลยเริ่มทำการแกะเครื่องออกมานะครับ เอ๊ะ ว่ามันเป็นอะไร ผมก็เลยเริ่มทำการแกะเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบ การทำงานของ ไอ ซี อาร์ ที ดี สองหนึ่งสามหก นะครับ ปรากฏว่า เอ๊ะ ไอ ซี ตัวนี้มันร้อนผิดปกตินะครับ ผมก็เลยเริ่มทำการ วัดตรวจสอบแบบเย็นนะครับ ก็ปรากฏว่า เอ๊ะ จุดไฟเลี้ยงเนี่ยมันความต้านทานต่ำเหลือเกินนะครับ มันต่ำมากจนถึงระดับต่ำกว่า หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ หรือว่าแหล่งจ่ายไฟมันช็อตหรืออย่างไรนะครับ ผมก็เลยได้ทำการ ลอยตัวต้านทานนะครับ ซึ่งเป็น ตัวต้านทานที่คั่นวงจรนะครับ ระหว่างไฟเลี้ยงกับตัว ไฟเลี้ยง อาร์ ที ดี สองหนึ่งสามหก นะครับ ออกนะครับ เพื่อที่จะวัดนะครับ ตามรูปภาพนะครับ ผมก็ได้ทำการย้าย อาร์ ออกก่อนนะครับ จากนั้นผมก็มาวัดความต้านทาน นะครับ ผลปรากฏว่าความต้านทานจุดไฟเลี้ยงเนี่ย นะครับ มันปกติ นะครับ แต่ว่าความต้านทานของ จุด ไอ ซี ที่เป็นขาไฟเลี้ยงเนี่ย นะครับ ความต้านทานมันต่ำ นะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ นั่นหมายความว่า ตัว ไอ ซี เนี่ยนะครับ เหมือนมีการช็อตการ leak นะครับ ในย่านไฟเลี้ยง เนี่ยนะครับ ผมวัดจุดไฟเลี้ยงนะครับ ได้ความต้านทาน สองจุดหนึ่ง เค พอวัดจุด ไฟเลี้ยง ไอ ซี ได้ ยี่สิบหก โอห์ม นั่นหมายความว่าตัวนี้เขาช็อตนะครับ เดี๋ยวเราลอง จะแทงไฟนะครับ แทงไฟเพื่อตรวจสอบ นะครับ โดยจุดไฟเลี้ยงเนี่ยมันเป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ผมก็จะแทงไฟด้วยไฟ สามจุดสาม โวลต์ จากนั้นผมก็ใช้โซแวนนะครับในการเช็คความร้อน ปรากฏว่า ไอ ซี มีการร้อนอย่างฉับพลันนะครับ นั่นหมายความว่า ไอ ซี ตัวเนี้ยเขาลีกอยู่ในโครงสร้างนะครับ ในจุดไฟเลี้ยง นะครับ นั่นนะครับ มีการด่างเว้านะครับโซเวน ด่างเว้าก็คือ มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ ไอ ซี ก็เลยแสดงความร้อนออกมา การช็อตนะครับแบบโอห์มต่ำนะครับในจุดของไฟที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันจะทำให้ไฟในระบบของชิปเนี่ยหายหรือชิปเนี่ยก็จะเกิดการร้อน นะครับจากนั้นเนี่ยชิปก็จะทำงานไม่สมบูรณ์ ตัวนี้แหละที่เป็นสาเหตุให้ภาพลายนะครับในแนวทะแยงนะครับซึ่งเป็นอาการใหม่ที่ผมพบเจอเลยทีเดียว นะครับ อ่ะในเมื่อเราพิสูจน์ ทราบกันแล้วว่าเออ ไอ ซี ตัวนี้มันมีปัญหานะครับจากนั้นเราก็สั่ง ไอ ซี มา จากนั้นผมก็ถอด ไอ ซี ออกนะครับ โดยการ เป่าที่อุณหภูมิ สี่ร้อยยี่สิบ องศานะครับ เราอย่าลืมปกปิดวงจรด้วยฟอยล์นะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ตัว R ตัว C เล็กๆกระเด็นหนีนะครับจะทำให้เราเสียเวลาจะต้องมา หามาใส่นะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับตะกั่วเขายังไม่สุก ถ้าเกิดตะกั่วเขาสุกเขาจะหลุดนะครับมันก็จะง่ายตะกั่วเริ่มสุกแล้วก็ เอาขึ้นนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็ทำความสะอาดขานะครับ ทำความสะอาดขานะครับแล้วก็มาวัดเช็คในวงจรนะครับ เราอย่าลืมเอาฟอยล์ที่เราปกปิดวงจรออกด้วยนะครับเพราะว่าฟอยล์เนี่ยมันนำไฟฟ้า เวลาถ้าเราไม่เอาฟอยล์ออกแล้วเรามาวัดไฟหรือปล่อยไฟเข้ามานะครับไฟก็จะลัดวงจรได้ จากนั้นผมทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เราก็จะมาวัดเช็คในวงจรว่ามันยังช็อตอยู่ไหมนะครับ เรามาวัดเช็คกันนะครับ ตอนนี้ผมเอา ไอ ซี ออกไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าปลายทางจะไม่มีโหลดแล้วนะครับ กราวเช็คนะครับ กราวเช็คนะ กราวเช็ค Ground check นะครับ จากนั้นผมวัดไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงก็ความต้านทานปกติ ส่วนจุด V in ของ ไอ ซี อาร์ ที ดี สองหนึ่งสามหก ตอนนี้ก็ความต้านทานเป็นอนันต์นะครับ ความต้านทาน Infinity แล้วนะครับ ก็แสดงว่า ไอ ซี เสียจริงนะครับ แล้วก็ทำการหา ไอ ซี มาใส่ใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะใส่ ไอ ซี เข้าไปในระบบเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะแต่งขา ไอ ซี ก่อนนะครับ ผมลองใช้ตะกั่วเหลวนะครับ ในการนำมาเป่าปรากฏว่าไม่สำเร็จนะครับ ตะกั่วมันไม่ได้เกาะขานะครับ อาจจะใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยลองวิธีใหม่นะครับ วิธีใหม่ก็คือใช้ตะกั่วเหลวนั่นแหละนะครับ แต่ใช้หัวบัดกรีแทนนะครับ โดยการโรยตะกั่วเหลวเข้าไปในบนแผ่นตัว ไอ ซี นะครับ จากนั้นผมใช้หัวแรงเนี่ยนะครับ ในการค่อยๆเกลี่ยนะครับ ผมก็ลองอยู่นานเลยนะครับ จนได้ feeling ที่เข้าที่ อ่า feeling แรกก็คือไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย มันปรากฏว่ามันก็ยังไม่เกาะนะครับ แต่ก็จะมีบางขาที่เริ่มเกาะดีนะครับ ก็ยังยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ การที่เรามาแต่งขา ไอ ซี ก่อนเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราไปวางเนี่ยนะครับ ตะกั่วมันจะลงดีมากนะครับ จะทำให้หมดปัญหาเรื่องตะกั่วเนี่ยไม่เชื่อมกันกับบอร์ดนะครับ การวาง ไอ ซี ทุกแบบเลยที่เป็นขา ดี เอฟ เอ็น หรือ คิว เอฟ เอ็น เนี่ยนะครับจำเป็นมากที่จะต้องให้ตะกั่วเชื่อมกับ พี ซี บี ติดดีแล้วถึงเราจะค่อยเปิดได้นะครับ ถ้าไม่เช่นนั้น ไอ ซี อาจจะเสียได้เลยนะครับ ผมลอง ผมลองทำไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าตะกั่วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ ผมลองทำไปเรื่อยๆ ผมก็เลยเอาฟลักมาใส่เยอะๆนะครับ แล้วก็โรยตะกั่วเหลวเข้ามาอีกเยอะๆนะครับ ก็ลองทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มติดดีขึ้นนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ติดดีนะครับ ทำไปเรื่อยๆก่อน ผมลองใส่ ตะกั่วเหลวไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะลองไลท์ใหม่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็เลยจับเทคนิคได้ว่า อ่า มันจะต้องใสออกไปนะครับ ใสออกไปด้านขา มันก็จะทำให้ติดดี ผมก็ทำไปเรื่อยๆก่อน อ่า เริ่มติดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ ผมก็ใส่ตะกั่วเหลวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ลองฟีลลิ่งเรื่อยๆ ไอ ซี ก็จะโดนความร้อนได้นานประมาณหนึ่งนะ นะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ติดนะครับ ตะกั่วยังไม่ติดนะครับ ลองอีกครั้งครับ ไหลอีก ไหลขาอีกครั้งนะครับ อ่า พอฟักเยอะๆ ตะกั่วมันจะเริ่มมนนะครับ จากนั้นเราก็แกว่งหัวบัดกรีไวๆนะครับ จากนั้นผมก็ใส่ออก ใส่ออกไป อ่า ผมใส่ออก อ่า แบบนี้ นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าฟลักเยอะๆครับ มันจะทำให้เราไล่ง่ายขึ้น ถ้าฟักน้อยๆ ตะกั่วมันจะไม่ค่อยหม่น นะครับ เนี่ยผมก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเราใช้ตะกั่วเหลวเนี่ย แล้วเราจี้หัวบัดกรีไว้ข้างๆแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ตะกั่วเหลวเนี่ยไหลเข้ามาติดขาได้เองเลยครับ ก็เลยเป็นเทคนิคที่ผมจับจุดได้ว่า เออ นี่แหละคือวิธีที่ใช่สำหรับ การแต่งขา ไอ ซี อ่ะ คราวนี้ เราจะเห็นว่าขาเนี่ยเริ่มมนขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมจับจุดได้นะครับ ผมใส่ ผมใส่ตะกั่วเหลวออกไป อ่า แบบนี้นะครับ ผมมาลองอีกข้างหนึ่ง ลองดู อ่า มันได้ผลนะครับ ผมใส่ตะกั่วเหลวออกมาด้านข้าง อ่า แล้วก็ไหลแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับปริมาณฟลักครับ ถ้าฟลักเยอะๆ มันจะทำให้ตะกั่วเคลื่อนดี แล้วก็มนนะครับ อ่า ตอนนี้ฟลักเริ่มเยอะแล้วจากการที่เราใช้ตะกั่วเหลว หลายครั้งนะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มติดดีแล้วครับ เราพยายามแต่งขาให้ครบทุกขานะครับ จะทำให้เวลาเรานำไปวางเนี่ยนะครับ มันติดดีนะครับ ลองอีกครั้งครับ ตะกั่วก็เริ่มติดดีแล้วนะครับ นะ ความร้อนมันจะดูดตะกั่วเหลวให้หม่นนะครับ จากนั้น มันก็จะวิ่งบางทีมันวิ่งไปโดนขา มันก็จะหม่นนะครับ ก็เพิ่งจับจุดได้ว่าเออเราจะต้องให้ฟลักมันเยอะๆก่อนนะครับ แบบนี้นะครับมนนะครับทำมนทั้งสี่ด้าน ส่วนตรงกลาง ตะกั่วมันเยอะนะครับในขั้นสุดท้ายแล้วก็มาเอา ลวดซับตะกั่วซับออกไปนะครับ จากนั้นผมก็เอา ไอ ซี ไปวางนะครับ พอวางเนี่ยเราก็ทำการสำรวจนะครับ ว่าขามันลงสนิทไหม ถ้าขาลงไม่สนิทนะครับเราก็ ไร้ขาตะกั่วนะครับด้านข้างนะครับ แล้วก็ต้องส่องดูนะครับตรวจเช็คอย่างแม่นยำเลยว่าขาทุกขาเนี่ยเขาลงดีกันเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าเรา บัดกรีขานะแล้วทุกขาไม่ได้ลงดีเรียบร้อยนะครับ มันจะทำให้ ไอ ซี เสียหายได้อีกครั้งนะครับ หรือ ไอ ซี อาจจะไม่ทำงาน เราก็อาจจะหลงทางได้นะครับจากนั้นเราก็ทำความสะอาดด้วยโซเวนอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ผมสังเกตว่ามีบางขาเนี่ยมันตะกั่วไม่นูนนะครับ ผมก็เลย ไล่ตะกั่วเพิ่มนะครับ เราก็ ทาฟลักลงไปนะครับจากนั้นก็ใช้ หัวแร้งปลายแหลมๆนะครับ เกลี่ยไวๆนะครับตะกั่วมันก็จะเข้าที่เข้าทาง จากนั้นเราก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาวัดรีเช็คนะครับ จุดที่เราวางไป โดยการเช็คความต้านทานนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงได้บ้าง เรามาวัดเช็คกันนะครับ หลังจากที่เราวาง ไอ ซี แล้วเนี่ย ความต้านทานของ ไอ ซี จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ มิเตอร์เช็คนะครับ ground check ความต้านทานไฟเลี้ยงอยู่ประมาณนี้ ความต้านทาน ไอ ซี โอ้โห สูงมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูค่าความต้านทานนะครับ ความต้านทานจุดไฟเลี้ยงก็ต้องประมาณ สองเค กว่า มิเตอร์เช็ค จุดไฟเลี้ยง สองเค กว่ากว่า จุดไฟเลี้ยง ไอ ซี หกเค นะครับ นี่ความต้านทานกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปใส่ฟิวส์นะครับ แล้วก็ทำการเปิดทดสอบดูนะครับ เกิดผลอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง จากนั้นผมใส่ตัว R field เข้าไปนะครับ หรือตัว L นะครับ ตัวนี้เป็น L นะ ไม่ใช่ R field นะครับ มิเตอร์เช็คนะครับ จากนั้นวัดความต้านทานโดยรวม สองเค นะครับนะเท่ากันกับความต้านทานของแรงจ่ายถูกต้องนะครับ ความต้านทานกลับมาเป็นปกติแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดทดสอบดูกันนะครับ หลังจากที่เราประกอบตัวเมนบอร์ดนะครับ เข้ากับคอม จากนั้นเราก็ทำการเปิดนะครับ จากนั้นผมลองหยด solvent ไปเพื่อเช็คความร้อนระหว่างที่เราจะเปิดด้วยนะครับ กดเปิดนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้ร้อนไว แล้วก็จอก็หายลายเรียบร้อยนะครับ นี่ขนาดระบบเขาทำงานนะครับ โซแวนไม่ร้อนไวเท่ากับตอนที่เราป้อนไฟหาตัวช็อตนะครับ เนี่ยโซแวนยังไม่หายเลยนะครับ ยังไม่ด่างเว้าเลยนะ ต้องรอนานมาก เนี่ยรอนานมากถึงจะหาย การหายแบบนี้นะ เราเรียกว่าการหายตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้หายไวไง เราเรียกว่าหายตามธรรมชาตินะครับ และผลลัพธ์ก็คือจอไม่ลายแล้วนะครับ ก็ถือว่าการตรวจซ่อมของเรามีความถูกต้องนะครับ แสดงว่า ไอ ซี เสียจริงนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นความรู้ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ไว้ตรวจสอบ ไอ ซี ที่มีปัญหานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ